I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.
โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ THE JA TV วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Blood Samurai 2 ใน part ที่ 10 เท่าไหร่ 15 นั่นเองนะ <laughs> โอเค แล้วก็ part มาหลาย part แล้วนะ ก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่เลย ตอนนี้โควิดก็ระบาดจัดๆเลยอ่ะอาจจะดูแปลกหูแปลกตานะวันนี้ทำไมผมเป็นตัวเนี้ย ผมอยู่อีก ID หนึ่งนะครับ ที่เป็น ID ของเพื่อนแล้วไปพากันไปทำมาแล้วได้ดาบคู่มา ก็อย่างที่เห็นนะนี่อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นทางด้านของดาบคู่นะ นี่ เชาะเชาะ อ๋อ รีวิวเป็นทางด้านของดาบคู่เนาะ โอเค ถ้า เห็นแปลกๆนี้ก็อย่าไปตกใจนะผมคือผี <laughs> อ๋อ skill knockback นะ อันนี้ก็อยู่ในเผ่าจังชินนะครับ โอเค อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยวิธี ผมก็มารีวิวนะครับ ดาบคู่จะหามาจากที่ไหน คงจะสงสัยกันใช่ไหมดาบคู่ พี่ครับ ดาบคู่หามาจากที่ไหนครับ นี่ครับ มาคุยกับไอเนี่ยครับ เนี่ย แล้วก็เสียตังค์400ไปตีบอสกับมันครับ มันจะมีโอกาส drop อยู่นะครับ แต่รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ drop จะน้อยมากเลย เพราะว่าผมทำมาหลาย มาหลายครั้งมาก เพิ่งจะได้ ID นี้ ID นี้ได้แต่ ID ผมมันไม่ได้เนาะเดี๋ยวเอา ID นี้ไปดูกันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่ นี่ เหมือน Starburst Stream เลย หยอ นะค่อนข้างเท่นะ ฟันก็กิน stamina ทีละ2นะ น้อย แล้วประเด็นอ่ะ มันไม่ใช่ดาบ เพลิงดำหรือดาบฟีนิกซ์นะ แต่เป็นดาบซากุระ โอ้ ความเร็วนี่เหนือชั้นมาก แล้วเวลาเรากดใช้ spell ธาตุนะครับปุ๊บ เห็นไหม มันจะติด2ดาบเลยครับ การใช้ spell ธาตุของเราปุ๊บ จะติด2ดาบเลย ค่อนข้างเท่นะ <laughs> ไฟค้างเหรอ ไฟค้าง โอเค อย่างเผ่านี้มันมี Inferno Mode เนอะแล้วก็ลองใช้ดู โอ้ ดาบติด Inferno แล้วก็มีไฟช็อตอีก เยสเท่มาก เท่มาก ถ้าสงสัยเรื่อง damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-4 นะครับ damage ของท่านี้ แต่ข้อดีเขาก็คือเขาตีเร็วนะแล้วเนี่ยเขาตีเร็วกว่า นะ รู้สึกว่าระยะจะไกลกว่าด้วยแล้ว การตีเขาจะเร็วกว่า เท่มันก็เท่ด้วยเออ <laughs> ก็ตอนนี้ก็มันก็เป็นดาบที่เท่ที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะเนาะ <laughs> โอ้ย หัวร้อนหายสักที เนอะ จะเข้าไปดูในห้องบอสปะ เข้าไปดูดีไหมนะ จะเข้าไปดูก็ได้นะแต่ ถ้ามาคนเดียวก็สู้ไม่ได้เหมือนเดิมครับ นะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากจะเข้าไปตีบอสแต่ต้องช่วยกันตีนะบอสค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวจะมี2 phase ด้วย phase แรกจะเลือด125 phase ที่2จะเป็นไม่ใช่เลือด phase แรกจะเป็นเลเวล125 phase ที่2จะเป็นเลเวล150เนาะ เราต้องตีถึง2 phase นะมีสัก4คนนะตีได้ครับแต่ถ้า มีคน2คนผมไม่แนะนำนะเพราะว่าค่อนข้างตียาก <laughs> โอเคครับสำหรับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ <laughs> ไหนดู มันเหมือนผีนะตัวนี้ อะไร โอ้โห ไม่หนีแต่กลับเข้ามางั้นเหรอ <laughs> ถ้าข้าหนีข้าก็ฟันแกไม่ได้นะสิ งั้นก็ฟันมาให้เต็มที่เลย อย่าโอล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 า <laughs> เหงาเหงา นี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บันเทิงหน่อยนึงแล้วนะคลิปสั้นๆแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอยากให้ไป cast เกมไหนให้ไปรีวิวเกมไหนหรืออะไรก็ กดไลค์บอกกันได้นะครับงั้นก็คลิปนี้ก็ see you เถอะแล้วเจอกันครับบาย